สวัสดีวันพฤหัสค่ะเพื่อนๆช่อง OH Life Vlog ทุกคน
สองวันนี้นะคะก็จะเป็นวันที่เราทำความสะอาดทั้งรถและบ้าน เตรียมรอรับแขกเป็นเพื่อนของฮิวนะคะ มาเยี่ยมจากอังกฤษนะคะ วันนี้เราก็ทำอันแรกเลยก็คือเอารถทั้งสองคันไปล้างก่อน แล้วก็นั่งทานกาแฟรอรถล้างเสร็จนะคะ ที่ปั๊มเชล ถูกและดีค่ะ บริการดีจริงๆ
ไข่ขนาดจัมโบ้นะคะ เราซื้อในหมู่บ้านที่เราอยู่ แถวบ้านหรือใกล้บ้าน ซื้อมาไข่จะแบบสกปรกมากเลยค่ะ ทุกครั้งที่ซื้อมาเนาะโอก็จะล้างไข่ทุกครั้งเลยค่ะ เพราะว่าเวลาที่เราใช้อ่ะ เปิดใช้ปุ๊บมันก็จะผ่านความสกปรกเนาะก็เลยต้องล้างแล้วก็ผึ่งให้แห้ง แล้วถึงค่อยใส่ตัวกล่องแบบนี้แล้วก็แช่ตู้เย็นนะคะแช่ตู้เย็นจะเก็บไข่ได้นานขึ้น ตอนแรกโอก็ไม่กล้าล้างไข่นะ กลัวล้างแล้วแบบมันจะเก็บได้ไม่นานอะเนาะโอก็ไปอ่านในพันทิปเออก็มีหลายคนนะที่ล้างโอก็เลยล้างเลย วันทำความสะอาดเคลียร์พื้นที่เครื่องสำอางนะคะป้าดเยอะมาก <laughs> เคลียร์บ้านทำความสะอาดเคลียร์ของค่ะ เพราะที่บ้านโอของมันรกนิดนึง พอเคลียร์เสร็จแล้วปุ๊บพรุ่งนี้ก็จะมีแม่บ้านมาทำความสะอาดบ้าน โอเหมาสองคนเลยให้ทำแบบให้สะอาดทุกซอกทุกมุมเลย เพราะว่าถ้าโอทำทำเองคนเดียวอะถามว่าสะอาดไหมมันก็สะอาดแต่มันไม่แบบทุกซอกทุกมุมไง อันนี้โอจะแบบทั้งข้างในข้างนอกเลยก็เลยกัดฟันจ้างแม่บ้านค่ะ ส่วนวันนี้โอก็ซักผ้าปูที่นอน ซักผ้าเช็ดตัวให้มันหอมอะเนาะเพราะว่าฝรั่งก็ชอบผ้าเช็ดตัวที่มันแบบนุ่มๆหอมๆค่ะเพื่อนๆโอก็เลยทำให้มันนุ่มๆหอมๆทั้งซักทั้งอบทั้งอะไรทุกอย่าง ส่วนห้องน้ำโอก็เคลียร์ของโอออกมาจากห้องน้ำแขกเวลาที่แขกมาใช้ห้องน้ำจะได้แบบไม่มีของเยอะแยะอะไรเงี้ยค่ะ ก็เคลียร์ข้าวของไปเวลาแขกจะมาพักทีนึงก็ <laughs> ผักชีโรยหน้า <laughs> นี่นะคะ toiletry ที่เตรียมให้แขก เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่บ้านล้างห้องน้ำเสร็จเราก็จะมาใส่สบู่ตรงนี้ ก็จะแบบน้อยชิ้นค่ะ ตรงนี้เดี๋ยวก็จะมาใส่น้ำมันหอมระเหยนะคะ นี่จัดแบบน้อยๆชิ้นไว้ก่อน แล้วก็ของโอเคลียร์ออกหมดแล้ว เหลือแต่ของให้แขกก็มียาสีฟัน แล้วก็ที่เอาไว้ใส่แหวนใส่ตุ้มหู น้ำยาล้างมือ ก็โลชั่น อันนี้เป็น oil ทาตัวหลังอาบน้ำใช้ดีมาก ก็อันนี้สำลีแค่นี้แหละ โล่งๆ <laughs> ส่วนอันนี้คือสมบัติบ้าของโอที่เคลียร์ออกมา <laughs> เยอะไหม ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาห้าโมงเย็นละ วันนี้เราทำงานบ้าน เก็บบ้านแบบย่อเขาเรียกว่า briefly ก็คือแบบฉบับย่อๆ เพื่อที่จะรอ Big Cleaning พรุ่งนี้ แม่บ้านจาก พี เค Cleaning จะมาเนาะเราก็เลยเก็บบ้านเก็บของกัน แล้วก็เคลียร์เคลียร์พวกของต่างๆที่มันรกอะค่ะ ทั้งวันเลยแล้วก็ซักผ้าปูที่นอนผ้าเช็ดตัวนู่นนั่นนี่เคลียร์บ้านวันนี้ทั้งวันเลย ก็เลยรู้สึกไม่อยากทำกับข้าวค่ะ เราก็เลยกำลังจะออกไปกินข้าวกันที่บ้านนาการ์เด้นเหมือนเดิม <laughs> ชุดอยู่บ้าน คนนี้หล่อเลยชุดอยู่บ้าน
No, I am. Yes, thank you.
อะไรเอ่ย Big Eye Small Stomach <laughs> หิวมากเลยสั่งมากนะคะมี
I would say big eyes, big stomach.
ค่ะ <laughs> มีตำไทย กุ้งแช่ น้ำปลา หมูสะเต๊ะค่ะ มาที่นี่ทีไรต้องกินหมูสะเต๊ะทุกที Wow, your dinner look yummy.
Yeah, it's a bit smaller than yours. Only one dish, but
Enjoy, darling.
I'll manage.
หมูสะเต๊ะจานที่สอง
Fourth dish of the day.
มันอร่อย
สวัสดีเช้าวันศุกร์ค่ะ เช้านี้เราก็ตื่นแต่เช้านั่งดื่มกาแฟแล้วก็นั่งรอแม่บ้านสองคนเข้าทำงานนะคะ
เมื่อเช้านี้ทิกกี้มากัดแขนปลุก กัดข้อศอก กัดแขนแล้วก็มากัดข้อศอก กัดเบาๆแบบนี้ ฮะปลุกให้ตื่นใช่ไหมลูก ตื่นได้แล้วมามีตื่นได้แล้วใช่ไหมลูก สวัสดีวันศุกร์ค่ะ เพื่อนๆช่องโอบไลฟ์ Vlog ทุกคน วันนี้เป็นวัน Big Cleaning นะคะ แม่บ้านโอจ้างแม่บ้านมาสองคนทำความสะอาด Big Cleaning เขาทำความสะอาดแบบสะอาดมากเลยค่ะเพื่อนๆโดยเฉพาะกระจกนะ ทั้งข้างในข้างนอก เป็นงานที่โอกับฮิวทำไม่ได้ คือมันเยอะกระจกที่บ้านโอมันเยอะค่ะ มาดูผลงานกัน นี่ สะอาดเลยทั้งข้างนอกข้างในนะคะ กระจกบ้านโอข้างนอกเนี่ย ขี้ขี้แมงสาบจะเต็มเลย ไม่ใช่ขี้แมงสาบ ขี้จิ้งจก เพราะว่าเราเปิดไฟไว้ตอนกลางคืนนะคะ โอ้ไม่ได้ถ่ายสภาพก่อนเอาไว้แต่เนี่ยสะอาดมากเลย กระจกใสเลย ก็ดูดฝุ่นทับอีกทีหนึ่งเพราะว่าโอ เวลาโอเดินโอยังมีความรู้สึกว่ามันยังมีฝุ่นเป็นเม็ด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  โอก็เลยดูดฝุ่นทับอีกรอบนึง แล้วก็ปูผ้าปงผ้าปูที่นอนอะไรของแขกอะไรเรียบร้อยเปลี่ยนผ้าเช็ดเท้า ย้ายห้องน้ำเตรียมทุกอย่างพร้อมเรียบร้อย เพราะว่า พรุ่งนี้แขกโอจะมาถึงประมาณน่าจะเที่ยงเที่ยงฮิวไปรับ ส่วนโอโอจะไปสัมมนาอบรม กับฝรั่งเป็นแนวแบบว่าพัฒนาตัวเองอะค่ะ ชื่อไมเคิลบอดัก อยากรู้ว่าเป็นยังไงโอก็เลยสมัครไป ไปเข้าคลาสกับเขาค่ะโออยากรู้ พอดีว่าเขาก็เรียนมาจากไบรอันเทรซี่เป็น เป็นนักเกี่ยวกับการพัฒนาตัวเองนี่แหละ โอชอบโอก็เลยอยากจะไปฟังดูว่าเขา what he have to say อะไรประมาณนี้คือเขาจะพูดอะไรบ้างอะไรเงี้ย อบรมสัมมนาทั้งวันเลยค่ะ ตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึง หกโมงเย็น ก็พอแขกมาฮิวจะเป็นคน take care ไปก่อน โอก็จะไปเจอเขาช่วงดินเนอร์ค่ะ ก็จะเป็นเพื่อนที่สนิทกับฮิวมาก สนิทกันมา สี่สิบ ปีแล้ว สี่สิบ ปีแล้ว แล้วเขาก็จะมาพัก มาหาที่ประเทศไทย บ่อยเหมือนกันตั้งแต่โอกับฮิวอยู่คอนโด แล้วก็ย้ายมาอยู่ที่บ้าน เมื่อ เมื่อสองปีที่แล้วที่เขามา <laughs> ทริปที่เขามาสองปีที่แล้ว เกิดอุบัติเหตุนิดนึง คือระหว่างทางที่เรากำลังจะไปกินดินเนอร์ค่ะ เจอรถออกมาจากสวนนงนุชอะค่ะ ตัดหน้า ชนเลย โอก็ณเหตุการณ์ตอนนั้นเนอะโอก็ดุฮิวว่าทำไมชนเลย ทำไมไม่เบรก หรือว่าทำไมไม่หลบอะไรเงี้ย แต่ฮิวเขาเป็นคนมีประสบการณ์ในการขับรถมานานเนาะ เขาบอกว่าถ้าหากหลบมันก็จะคว่ำอะไรเงี้ย คือรถโอออกมา ออกมาได้ไม่ ไม่นานค่ะเพื่อนๆ ไม่นานเลย ออกมาได้ไม่นาน รถโอก็ต้องเข้าอู่ตั้งหลายเดือน ซ่อมหลายเดือนมากกว่าจะเสร็จ คือแบบว่า โอ้โห ก็ฟาดเคราะห์ไปค่ะเพื่อนๆ มันเป็นสะเก็ดกรรมจากการที่โอแบบไปแนะนำให้เพื่อนเปลี่ยนเบอร์นี่แหละ โอเจอสะเก็ดกรรมอันแรกนะ ก็คือโอออกรถมาใหม่ๆ ประมาณได้เจ็ดวันเอง รถยังป้ายแดงอยู่เลย คือรถฟิล์มที่ที่ติดฟิล์มนะคะ ยังเปิดกระจกไม่ได้อะ รถมอเตอร์ไซค์ขี่มาแล้วแบบชนกำแพง แล้วเด้งมาโดนรถโออะไรเงี้ย ต้องไปโรงพักไปอะไรวุ่นวายวุ่นวือมาก แต่รถโอไม่ได้เป็นอะไรเลย ไม่ได้เฉี่ยว แต่ว่าโอเป็น เป็นอะไรที่ไปเกี่ยวข้องไง เลยต้องไปโรงพักอะไรด้วยอะไรเงี้ย เนี่ย แล้วก็อีกรอบนึงรอบสองนี่แหละ กับเพื่อนฮิวนี่แหละ คอลินกับแมรี่ สุดยอดเลย โอก็เลยแบบว่า เวลาที่ไปแนะนำให้ใครเปลี่ยนเบอร์คือเขาต้องไปทำบุญนะคะ ทำบุญ เปิดเบอร์ให้เจ้ากรรมนายเวรด้วยอะไรเงี้ย แล้วโอเองก็ต้องไปทำบุญด้วยนะ ทำบุญแล้วก็อุทิศให้กับเบอร์ที่โอไปช่วยเขาเปลี่ยน โอถึงพยายามไม่อยากไปช่วยใครเปลี่ยนเบอร์ค่ะ เพราะว่าโอเจอเจอสะเก็ดกรรม จริงๆ ใช่ที่กี่ ตอนแรกสามีโอนะไม่เชื่อนะ เรื่องเบอร์เรื่องอะไรเงี้ย พอแกเริ่มมาเปลี่ยนเบอร์ แล้วก็เริ่มมาเจอ ที่โอเล่าสะเก็ดกรรมเวลาโอไปเปลี่ยนเบอร์ให้ใครอะไรเงี้ย ทุกวันนี้ ฮิวก็จะห้ามโอเลยว่าอย่าไปเปลี่ยนเบอร์ให้ใคร อย่าไปช่วยหาเบอร์ให้ใครอะไรเงี้ย จากที่ไม่เชื่อนะ ฝรั่งจากที่ไม่เชื่อก็กลายเป็นเริ่มจะเชื่อค่ะเพื่อนๆ อาหารเย็นของโอวันนี้นะคะ pork chop นะคะ ส่วนอันนี้ของฮิว ฮิวจะมาทำเองพร้อมกับสลัดนะคะ ผักของพี่เจี๊ยบอีกแล้ว ขอบคุณมากนะพี่เจี๊ยบ
วันนี้ทิกินั่งเป็นแมวคุมงานแม่บ้านทั้งวัน ตกบ่ายบ่ายเย็นเย็นมานอนฝันร้ายค่ะ มาดูทิกิฝันร้ายกันค่ะ แมวซ่อนตาดำ แมวแกล้งตาย <laughs> ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนค่ะ ที่แวะเข้ามาดูช่อง OH Life Vlog นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
Smile more when you come back. Smile more when I see you. Smile more when the sun shines bright. Believe me, I need you. Smile more when you blow me up. Smile more when I see your face. Smile more when I feel.